สวัสดีชาวยูทูบทุกคนครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง วันนี้มาเดินดูน้ำครับ เดินดูน้ำ แล้วก็เอาปุ๋ยมาเดินพรมๆ นิดหน่อยๆ นะครับ อยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ข้าวถูกเราก็ต้องใส่ปุ๋ยเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าที่ตรงไหนครับ ใส่ปุ๋ยพ่นยาดูน้ำนะครับ ครับ บรรยากาศลมเย็นดีครับ อยู่บ้านก็น่าเบื่อครับ ออกมาทุ่งนาดีกว่า มานาฆ่าเวลาให้ทิ้งหมดๆ ไป 1 วันนะครับ เราอยู่บ้านก็ไม่มีงาน มานาก็มาดูครับ มาเสริม ตรงไหนมันไม่สวยแล้วก็ปุ๋ยมาอัดอัดอัด สบายครับ สไตล์ผู้บ่าวไทบ้านนะครับ เยอะครับ ฟังเสียงลม ฟังเสียงกระสังกระสีโดนลมครับ <laughs> โอ้ ปีนี้นะข้าวได้ราคานะครับ ก็ถือว่าพออยู่ได้นะครับ ถ้าราคาดีนะ ยังไงอย่าให้มันต่ำกว่า 10 บาทนะครับ ข้าวสดนะครับ อันนี้พูดถึงราคาแบบต่ำๆ มาเลยนะ ห้ามต่ำกว่า 10 บาท ถ้าโลละ 7-8 บาทก็คงรู้ครับ ชาวนาก็คงต้องตากข้าวเก็บไว้นะครับ แต่บางคนก็ สำหรับบางคนเขาไม่มีค่ารถเกี่ยว ไม่มีค่ารถไถก็ต้องขายข้าวจ่ายนะครับ ว่าบางครั้งก็บางคนก็ไถนาก็ยังไม่ได้จ่ายค่ารถเกี่ยวครับ ก็ต้องขายข้าวครับ จ่ายค่ารถเกี่ยว ค่ารถไถอะไรอย่างนี้ ว่ากันไปครับ คนเราก็ต้นทุนไม่เหมือนกันนะครับ อยากทำนาบางครั้งเราก็ไม่มีเงินลงทุน ก็เราก็ต้องไปกู้ยืมเขามานะครับ มาทำนาทำไร่นะครับ เราไม่ใช่ว่าจะมีตังค์กันทุกคนนะครับ มีนาได้แต่ว่าบางครั้งก็อาจเงินอาจจะช็อตได้ครับ เพราะว่าการทำนาสมัยนี้ต้องลงทุนเยอะนะครับ ไม่ใช่ทำทิ้งขว้างๆ นะครับ อย่าครับ ชาวนาลำบาก ลำบากมากเลย มานาก็สบายครับ อากาศลม โอ้โห โชยเลยครับ บรรยากาศเขียวขจีครับทุ่งนา มานาก็อันตรายเลยนะครับ ควรป้องกันตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่ามีแต่คนเขาพ่นยาฆ่าหญ้านะครับในทุ่งนา เราก็ต้องหารองเท้าบูทหรือว่าอะไร แต่ผมไม่ได้ใส่มาครับ แต่ผมมาแล้วผมต้องรีบกลับไปล้างขาล้างอะไรอาบน้ำแล้วก็รีบนี่ครับ รีบพักผ่อนนะครับ เพราะว่าถ้ายาฆ่าหญ้ามันเข้าในตัวเราได้แล้วอันตราย ชาวนาทุกวันนี้ลำบากครับ ทำนาก็ยากแล้ว ราคาข้าวยังถูกอีกครับ ตายเลยแบบนี้ ปีนี้ผมคำนวณค่ารถเกี่ยวปีนี้นะ ผมขายรถเกี่ยวไปแล้วเนาะ แล้วปีนี้ผมจะจ้างเขาเกี่ยวหมดเลย ผมคำนวณดูแล้ว ตกไปประมาณ 40,000 กว่าครับ เฉพาะค่ารถเกี่ยวนะครับนี่ 40,000 กว่านี้ ถ้าเป็นข้าวที่เราขายก็ตกไปประมาณ 4 ตันอะ ถ้ากิโลละ 10 บาทอะ ต้องขายข้าว 4 ตันนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่มีตังค์นะ ไม่มีแต่ข้าวใช่ไหม ไม่มีตังค์จ่ายค่ารถเกี่ยว ค่ารถเกี่ยว 40,000 นี้เราต้องขายข้าว 4 ตันนะครับ ถึงจะได้ 40,000 ไปจ่ายค่ารถเกี่ยว นี่คือคำนวณไว้เลยนะครับ แล้วในกรณีที่คนไม่มีรถล่ะ คนไม่มีรถ เอาคิดดูครับ คนไม่มีรถ ไม่มีทั้งรถไถรถเกี่ยวอ่ะ คือจ้างเขาหมดทุกอย่างอ่ะ จะเหลืออะไรครับเนี่ย นี่ผมอย่างน้อยผมมีรถไถ ไถของตัวเองครับ แล้วปีนี้ก็เนี่ยคาดจะเดาออกนะครับ ว่าข้าวมันจะออกมาราคาไหนนะครับ เพราะว่าเขตภาคกลางเขาเกี่ยวข้าวนาปรังเยอะเหลือเกินนะครับ เกี่ยวกันกระจายแล้วครับ เพราะว่าข้าวมะลินี่มันจะแพ้ข้าวนาปรังภาคกลางนะครับ ว่าเขาทำปีละสามครั้งนะครับ บ้านเราก็แค่ปีละครั้งนะครับ แต่ช่วงบ้านเราไอ้เกี่ยวข้าวในบ้านเขากำลังหว่านข้าวหรือเปล่า ไม่แน่นะ เราก็ได้โอกาสนิดหน่อย นิดๆหน่อยๆครับ มันก็เหมือนเดิมครับ พ่อค้าคนกลางก็ซื้อเราไม่แพงครับ ซื้อถูกๆเหมือนเดิม อ้างว่าปนแดงมั่ง อ้างว่ากรัม ทุกวันนี้ทุกร้านรับซื้อแบบพ่อค้าคนกลางเขาจะมีตัววัดกรัมนะครับ วัดกรัม วัดความชื้น วัดทุกอย่างนะครับ ไปถึงกับข้าวเราไม่ติดแดง สีไปข้าวเราหัก เขาก็ว่าข้าวเราหักอีก เขาเรียกข้าวมุ่น ภาษาชาวบ้านเขาเรียกข้าวมันมุ่น ก็ราคานี้ครับ โอ้ ทุกวันนี้ต้องตากแดดสองแดดครับ สองแดดแล้วก็แดดจ้าๆ สองแดด คือเก็บเข้าเล้าขายเลยครับ ถ้าเป็นข้าวแห้งครับ สองแดดคือจบเลย ห้ามตากเพิ่ม ตากเพิ่มมันคือข้าวไว้เป็นแนวนะครับ สามแดดสี่แดดได้ ถ้าข้าวไว้ขายนี่ต้องสองแดดครับพอดี แล้วพอเราไปขายแล้วเขาไปบดดูเม็ดแดงเม็ดอะไร ข้าวเราจะไม่มุ่น ไปสีดูในข้าวเราจะไม่มุ่น เพราะผมเคยลองทำหมดแล้ว ตากสองแดดเก็บ เวลาลงสีเขาสีดูอะ เวลาเขาเอาไปขายแล้วลงสีเขาสีดูอะ มันจะไม่หักนะครับ มันจะอยู่สวยงามมาก ปีนี้ก็ยังคาดเดาราคารถเกี่ยวไม่ถูกนะครับ ทุกปีนี้ครับ ทุกปีก็ไร่ละ 650 นะ ปีนี้เรายังเดาราคารถเกี่ยวไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำมันแพง แต่ข้าวถูกอย่างนี้รถเกี่ยวเขาจะคิดกันยังไงนะครับ ใครรู้หรือว่ามีรถเกี่ยวยังไงลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ว่าเขตพื้นที่เขาเกี่ยวไร่เท่าไหร่ครับ แต่แถวบ้านผมเขายืนพื้นไร่ละ 650 ครับ ถึง 700 ครับ แล้วปีนี้บ้านผมรถโครงการออกมาคันหนึ่งนะครับ เป็นรถโครงการใน นาแปลงใหญ่ครับ ออกรถเกี่ยวมาคันหนึ่ง70แล้วรถชาวบ้านก็มีหลายคันอยู่ครับ แต่ของผมนี่มันมีรถเกี่ยวมาจองนะครับเสี่ยเอเขามาจองไว้หมดเลยผมให้เกี่ยวหมดเลย เกือบ60ไร่แหละให้เกี่ยวหมดเลย แต่ผมยังไม่รู้นะว่าเขาจะยืนพื้นกันเท่าไหร่ปีนี้นะครับ ยังไม่ได้ถามเขาเลยนะครับ แต่ถามว่าในหมู่บ้านไม่น่าจะเกี่ยวแพงกันนะครับน่าจะเกี่ยวถูกๆนะเพราะว่าเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะเราจะเกี่ยวแพงมากก็ไม่ดี เห็นแก่ได้ไม่ได้นะครับเพราะราคาข้าวมันถูก ถูกมากเลย ตอนนี้มะลิอยู่ที่11 บาทนะครับ วัดกรัมต้องได้28กรัมอ๋อ30กรัมหรือเปล่า32กรัมหรืออะไรนี่แหละ ผมดูเห็นป้าเขาเขียนไว้ กรัมไม่ถึงก็ไม่ได้อีก ลำบากมากเลยช่วงนี้ ขายข้าวไม่ใช่ว่าขายข้าวได้เลยเหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนขึ้นแต่ชั่งก็จบเลยครับแต่ก่อนบอกแค่ข้าวพันก็ พันไหนพันไหนก็ชั่งคิดราคากันเลยครับกิโลเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แต่ทุกวันนี้ครับหลายขั้นตอนครับ มีการไปแทงดูแล้วมาแยกดูเม็ดเล็กว่ามีเม็ดเล็กปนไหม พอแยกดูเม็ดเล็กเสร็จปุ๊บไปสีดูว่าปนแดงไหม พอสีเสร็จปุ๊บ เอาไปวัดกรัมดูอีกวัดกรัมดูข้าวสารอีก เขาจะเอาข้าวเปลือกเราไปสีแล้วก็ข้าวสารมาวัดกรัม วัดกรัมดูว่ากรัมมันได้เท่าที่เขากำหนดไหมถ้าไม่ได้ก็ ราคาก็เลื่อนลอยเหมือนเดิม มันทำนาให้เจ๊กครับภาษาชาวบ้านทำนาให้เจ๊ก เจ๊กนี่หมายความว่าเฒ่าแก่พวกคนจีนคนที่เขามีตังค์เยอะๆรับซื้อ นะครับ บางคนถ้าว่าทำนาทำไมเยอะแยะ ก็ไม่ทำเยอะก็นาเรามีอยู่แล้วเราไม่ทำมันก็ใครจะทำนะต้องทำนะครับ ทำเผื่อไว้กินเผื่อไว้ขาย เราก็ไม่ใช่ว่าอยากได้อยากมีเยอะๆนะครับเพราะว่ายิ่งทำไม่ได้ว่ายิ่งมีนะครับทำนามันยิ่งจนนะครับ ปุ๋ยแพงมากปีนี้ครับ ลูกหนึ่งก็โอ้เกือบเหยียบพันเหมือนกันนะครับ ปุ๋ยปีนี้ โอ้เศรษฐกิจก็แย่ครับปุ๋ยก็แพงอีกครับน้ำมันขึ้นอีกครับ ทุกอย่างแพงหมดครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะบ่นๆนะครับก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ ก็แต่ใคร FC ได้รู้นะครับว่าการทำนามันก็ไม่ได้ว่า ยากว่าง่ายนะครับมันทำง่ายนะครับแต่การลงทุนมันต้องใช้ตังค์เยอะนะครับ ผมเห็นเจ้าหนึ่งเขาทำนาเขาก็ทำแบบลงทุนแบบไถปั่นหว่านแล้วเราเกี่ยวใส่ปุ๋ยนิดหน่อยๆผลลัพธ์ที่ได้ก็คือครับหญ้าครับ หญ้าขึ้นแล้วก็ยังไงล่ะไม่ดูน้ำดูอะไรคิดว่าเขาได้ก็ได้เหมือนเขาไง แต่อันที่จริงไม่นึกรู้ไงว่าคนที่เขาทำนาเขามาดูนาแทบทุกวันนะครับ มาดูน้ำมาดูที่มัน ข้าวมันไม่สวยไงเขาก็เอาปุ๋ยมาโปรยอีกรอบหนึ่งครับ ทำนามันต้องดูอย่างใกล้ชิดสนิทสนมนะครับ อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆ น้อยๆ นะครับ บางครั้งข้าวสวยก็จริงครับ ปุ๋ยไม่ถึงก็เหมือนเดิมครับ สมัยนี้ คนแก่คนเฒ่าชอบบอกผมว่าสมัยแต่ก่อนไม่เคยใส่ปุ๋ย ผมเข้าใจนะครับว่าสมัยแต่ก่อนมันเป็นดินใหม่นะครับ ดินที่เขาเปิดหน้าดินมาใหม่ๆ นะครับ ไม่เคยโดนสารเคมี ไม่เคยโดนอะไร ข้าวยังไงก็สวยครับ มันก็เหมือนกันนะครับ คนแก่เขาจะบอกว่า แต่ก่อนน่ะ เขาไม่ต้องไถด้วยนะ เขาขุดแล้วเขาก็ปลูกเลย ขุดแล้วก็ปลูก ปลูกเลยอะ ถมฝังเลย แล้วเขาก็รอถอนปีหนึ่งเขามีแต่หัวเท่าน่อง ผมเชื่อครับ ดินแต่ก่อนมันไม่มีสารเคมีอะไรแบบนี้นะครับ ไม่มีสารเคมีด้วย แล้วก็คนเฒ่าคนแก่แต่ก่อนก็ไม่มีเครื่องมือทันสมัยแบบนี้นะ ก็ถากกันได้ นี่เรามันทุกวันนี้มันทำอะไรอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ทำอะไรไม่ได้แน่นอนครับ คนทุกวันนี้ ตอนเช้าคุณต้องตื่นมา สมัยนี้ตอนเช้าคุณตื่นมาต้องได้อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ทำอย่างนู้นอย่างนี้ อย่างนู้นอย่างนี้ บางครั้งก็อ้างว่าไม่มีเวลาไปทำนู่นทำนี่ คืองานเราเยอะครับทุกวันนี้ ไม่ใช่ว่าสมัยถ้าขึ้นสมัยแล้วงานเราไม่ใช่น้อยๆ ยิ่งทันงานยิ่งเยอะ เรามันยิ่งอยากได้ อยากได้ไม่มีวันหยุด จนว่าเราอยู่นิ่งไม่ได้นะ ต้องคิด คนไม่ต้องคิดหาเพลงหาอะไรทำให้มันว่าได้ตังค์ครับ ถึงจะอยู่ได้ เหมือนนาเหมือนกันแล้วครับนี่ ถ้าเราคำนวณถูกเราก็ต้องดูว่า พื้นที่เราเนี่ยเกี่ยวข้าวเสร็จจะปลูกอะไรได้ไหม เราต้องคิดไปครับนี่ คนเรามันไม่หยุดนะครับ คิดไปอีกแล้ว ไอ้ว่าวันนี้นา ไอ้ว่าเราเกี่ยวข้าวเสร็จเราจะทำอะไรดี อัดฟางเสร็จแล้ว เอาฟางหมดแล้วเราจะไถปลูกอะไรดี เราต้องคิดไปอีกครับ คนเรามันอยู่นิ่งไม่ได้ครับ เราจะทำอะไรดีนะ อะไรเงี้ย คิดไปเรื่อยนะครับคน ไม่มีวันหยุด ไม่มีวันหยุดความคิด ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ มาเล่าสู่กันฟังก็อย่าดราม่านะ <laughs> มันคือเรื่องจริงครับ เก็บเอาไปคิดไปฝันได้ครับ ไม่ว่ากันครับ ต่างคนต่างแลกความคิดได้ครับ เราจะควรทำอย่างไรดีครับ ชาวนา เราต้องคิดเยอะๆ ครับ เพราะเราทำนาปีละครั้งครับ เราไม่ได้ทำนาหลายครั้งต่อปี ปีละครั้ง ถ้าปีไหนไม่ได้ข้าวก็ โอ้โห คือว่าลำบากสุดๆ ครับปีนั้น ทำนาปีละครั้งครับ ไม่เหมือนภาคกลางครับ ปีละสามครั้งครับ บ้านเราก็ทำได้นะครับ ถ้าน้ำมันพอ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดช่องจ๊อดรถไถซิ่ง เจอกันคลิปหน้าครับ ก็ช่วงนี้ก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ นะครับ คลิปอะไรก็มีคลิปอะไรบ้างก็คอยติดตามกันไปครับ สวัสดีครับผม